ป้าตุ๊ channel จ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงแก้วสารพัดนึกกันนะคะ มาบำรุงด้วยสูตรน้ำหมักขี้วัวหรือน้ำหมักมูลวัวนะคะเพื่อนๆ จะทำให้เขาเร่งการเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ เร่งการแตกหน่อแตกกอได้เยี่ยมเลยนะคะ บำรุงราก บำรุงใบ ก้านใบแข็งแรงค่ะ ทำให้สีสวยเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากค่ะเพื่อนๆแตกยอดแตกกอเก่งมากเลยนะคะ ไปดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันเลยจ้า จ้าเพื่อนๆ มาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมี นี่น้ำ น้ำหมักมูลวัวนะคะ หรือน้ำหมักขี้วัวของเรานี่แหละค่ะ ในน้ำหมักนี่เขาจะเป็นอาหารจานด่วนของพืชเลยนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีไนโตรเจนสูง มีฟอสฟอรัส เร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกหน่อ แตกกอได้ดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ อีกอย่างของป้าตุ๊จ้ะ ฮอร์โมนนมสดค่ะ ฮอร์โมนนมสดนี่ก็จะเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ดีนะคะ บำรุงราก บำรุงใบ ก้านใบแข็งแรง ทำให้สีสวย ใบมีน้ำหนักดีค่ะ อีกอย่างป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่า ห้า ลิตรจ้ะเพื่อนๆ มาจ้า เรามาดูวิธีทำกันนะคะ น้ำเปล่าของเรา ห้า ลิตรนะคะ ผสมกับน้ำหมักมูลวัวของเรานะคะ หนึ่งแก้วเลยจ้า เทลงไปเลยค่ะตามด้วยฮอร์โมนนมสดค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตุ๊ใช้ สองช้อนโต๊ะนะคะ เขย่าขวดนิดนึงค่ะ สองช้อนจ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะ ใช้รดได้อาทิตย์ละครั้งเลยค่ะ วันนี้นะคะป้าตุ๊จะนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกค่ะ รับรองค่ะ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ แตกหน่อแตกกอแตกพุ่มใบสวยใบมันเงาเลยล่ะค่ะ ก้านใบแข็งแรงนะคะ ไปกันจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำไปรดกันเลยค่ะ ต้นนี้จ้าเพื่อนๆจ๋า ใบสวยมากเลยค่ะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่แตกพุ่มแตกกอสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ใบเขาสดชื่นมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ บำรุงราก ระเบิดกอแตกหน่อแตกกอได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ บำรุงใบให้สีสวยใบมันเงาเลยนะคะ ลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราลงไปเลยเห็นไหมคะ ใบมันเงาค่ะ ลายกระดูกก็สวยชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ เราปลูกในกระถางนะคะ ไม่ต้องรดน้ำมากเกินไปนะคะเพื่อนๆ ต้นตั้งสวยมากเลยจ้า ใบสวยจ้ะ ใบยาวลีเลยนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะเพื่อนๆ นี่ใบสวยใบมันเงาเลยล่ะค่ะ ลายกระดูกชัดเจนเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลำต้นก็แข็งแรงมากเลยจ้า สูตรน้ำหมักขี้วัวของเราเลยค่ะเพื่อนๆ ลดลงไปเลยจ้า ลดไปรอบๆกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลายสวยมากเลยนะคะ ตัวผู้นี่ใบขอบเขาจะหยักๆค่ะเพื่อนๆ นี่เลย กระดูกชัดเจนเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ น้องแก้วสารพัดนึกของมาตุนะคะ ระเบิดกอระเบิดรากเก่งมากเลยค่ะ แตกยอดก็เก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใบมันเงา ใบหนาทุกต้นเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ พุ่มสวยมากเลยค่ะ สูตรนี้เลยจ้า สูตรน้ำหมักขี้วัวของป้าตุ๊นะคะ ผสมกับฮอร์โมนนมสดเลยจ้า รับรองเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ จะได้น้องแก้วสารพัดนึก แสนสวยเหมือนของป้าตุ๊เลยจ้า ลดด้วยสูตรนี้ลงไปเลยค่ะรับรองค่ะเพื่อนๆ สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่ต้องหมักจ้า ใช้ได้เลย จ้า คลิปนี้นะคะ ป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าตุ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ